เมื่อเวียดนามยอมทรัมป์ทองจะพุ่งหรือจะพัก กล่าวสวัสดีนักลงทุนและสมาชิก Uhas ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับมุกกัญจนาพรกับรายการวางแผนเทรดทองค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นเช้าวันพฤหัสที่ สาม กรกฎาคมแล้วนะคะ ก่อนเข้าสู่เนื้อหากันนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มุกและทีมงาน Uhas ทุกท่านค่ะ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหากันนะคะ อยากให้พี่ๆจำตัวเลขกันให้แม่นๆนะคะ ว่าตอนนี้นะคะที่เราอัดอยู่เป็นเวลา แปดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีค่ะ ตอนนี้นะคะทิศทางทองคำในปัจจุบันนะคะ ก็ทองคำเนี่ยได้มีการเบรกไป สามสามห้าศูนย์ นะคะ แต่ก็มีการยืน ห้าสิบ ได้เนาะ ซึ่งทิศทางทองคำเนี่ยก็ตอนนี้ก็กลับตัวเป็นขาขึ้นนะคะ โดยไป test สามสามหกห้า นะคะ แล้วก็มีการทุบลงมาค่ะ แต่ปัจจุบันเนี่ยต้องรอลุ้นทองคำนะคะว่าจะไปต่อหรือจะพักตัวค่ะ ข่าวหรือปัจจัยที่ตลาดกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้นะคะ สถานการณ์ล่าสุดนะคะ ในขณะที่ปัจจัยพื้นฐานระยะสั้นเนี่ยยังคงกดดันตลาดนะคะ ในเชิงลบเล็กน้อย แต่ล่าสุดนะคะมีรายงานว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาได้เปิดเผยข้อตกลงทางการค้านะคะ เวียดนามแล้วว่าจะเก็บภาษีนำเข้าจากเวียดนามเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งข้อตกลงนี้นะคะจากสหรัฐเนี่ยที่ส่งออกไปยังเวียดนามเนี่ยจะไม่ถูกเรียกเก็บภาษีตอบแทนค่ะ แม้เวียดนามนะคะจะอยู่ในสถานะเสียเปรียบจากข้อตกลงนี้นะคะ แต่ก็ต้องยอมรับเงื่อนไขนี้นะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกเรียกเก็บภาษีในอัตราที่สูงกว่าเดิมนั่นเองค่ะ ทั้งนี้นะคะ ตลาดยังต้องติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดในข้อตกลงดังกล่าวนะคะ ว่าจะนำไปสู่การลงนามแบบเป็นทางการหรือเปล่า รวมถึงการเจรจาการค้ากับประเทศอื่นๆอีกค่ะ อาจจะทยอยเปิดเผยตามลำดับต่อไปค่ะ ข่าวเศรษฐกิจวันนี้นะคะ ที่ต้องจับตามองเลยนะคะ ก็จะมีข่าวในรางอยู่ สาม ตัวนะคะ ก็คือ average hour earning นะคะ month on month non farm นะคะ employment change นะคะ และ employment rate นั่นเองนะคะ วันนี้ก็ระวังความผันผวนสักนิดหนึ่งนะคะ มุมมองการลงทุนวันนี้นะคะ และกรอบราคาวันนี้เรามาดูกราฟกันเลยดีกว่านะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ราคาก็จากที่เขาเนี่ยได้ขึ้นไปเนาะ แล้วก็ไป test ประมาณ สามสามหกห้า นะคะ แล้วก็ไม่สามารถผ่านตรงนี้ได้ก็มีการทิ้งตัวลงมานะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเขานะคะก็อยู่ประมาณ สามสามห้าเจ็ด นะคะ ซึ่งถ้าเขานะคะไม่สามารถผ่านในโซนตรงนี้ได้นะคะ ก็เล็กๆตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเปิดสถานะ long ได้นะคะ หรือ buy ได้นะคะ เพื่อเป็นการ rebound เล็กน้อย และมีการกลับขึ้นไปนะคะ ทีนี้นะคะ ถ้าเขาหลุดในโซนนี้นะคะ พี่ๆเนี่ยสามารถมารับตรงนี้ได้นะคะ สามสามหนึ่งห้า สามสามสองศูนย์ ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัว support นะคะ หรือแนวรับสำคัญตรงนี้สามารถเปิด position long หรือ buy limit ได้เลยค่ะตรงนี้นะคะ แต่ถ้าวันนี้นะคะ หรือเช้านี้หรือ session บ่ายนะ เขาไม่สามารถผ่านในโซนนี้ได้เนาะประมาณ สามสิบ นะคะ ก็ สามแปดสามศูนย์ ตรงนี้นะคะ ก็ให้ระมัดระวังนะคะ เปิดหน้า buy เนาะ เอส แอล สั้นๆนะคะ แล้วก็สามารถถือ buy ได้ แต่ต้องระมัดระวังตรงนี้นิดนึงนะคะ กรอบ สามสามแปดศูนย์ สามสามเก้าศูนย์ นะคะ ซึ่งจะเป็นแนวต้านสำคัญตรงนี้ก็ระวังทุบอีกรอบหนึ่งนะคะ อย่างไรนะคะ ถ้าในตรงนี้นะ มีการกลับตัวใน time frame เล็กๆนะคะ ก็สามารถเก็บได้ ห้าร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย ได้ค่ะ และนี่คือแผนเทรดของเช้าวันพฤหัสแบบนี้นะคะ เน้นย้ำนักลงทุน ที พี เอส แอล ชัดเจนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ มุกกัญจนาพรต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่วันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
uhas dot com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด